สวัสดีครับ วันนี้พามารู้จักกับต้น หินฟ้าแลบนะครับเนี่ย สมุนไพร หินฟ้าแลบ เป็นต้นไม้ที่มาจากอินโดนีเซียนะครับ ชื่ออินโดนีเซียก็บาตูนิต้านะครับ ปลูกไว้ประมาณยี่สิบกว่าต้น หินฟ้าแลบเป็นสมุนไพร ลดความดันโลหิตนะครับผม เป็น ยาลดความดัน ป้องกัน เส้นเลือดอุดตัน อัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกประมาณนี้นะครับ ต้นหินฟ้าแลบ ใบสดๆนำไปต้มดื่ม หรือว่า นำใบไปตากแห้งแล้วก็ชงเป็นชา ดื่ม นี่ปลูกในช่วงหน้าฝนที่ผ่านมา อายุก็ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วเนี่ย เขาจะเป็น ต้นไม้ทรงพุ่มนะครับ พุ่มขนาดเล็ก ความสูงของเขาถ้าสูงเต็มที่ก็จะอยู่ประมาณ เมตรแปดสิบหรือสองเมตรประมาณนี้ครับ แล้วก็จะแตกพุ่ม เป็นต้นไม่ใหญ่มากนะครับ การขยายพันธุ์ของเขาก็ นำกิ่งนะครับ กิ่งประมาณเนี้ย นำไปปักชำในถุงดำ เยอะเลยถ้าเราจะขยายพันธุ์ตอนเนี้ย นำกิ่งกิ่งทุกกิ่งนำไปขยายพันธุ์ได้เยอะเลย แต่นี้ผมจะ นำใบเข้าไปตากแห้ง ตากแห้ง เพื่อจะทำชา นำใบก็ผมก็จะเดี๋ยวอีกสัก ระยะหนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะ มาถ่ายทำให้ดูว่าวิธีเก็บใบเขา เก็บแบบไหนนะครับ ที่เขาเรียกว่าหินฟ้าแลบก็คือใบของเขาจะสากมากครับ สากเหมือนทรายเหมือนกระดาษทรายเลยเนี่ย ก็จะสากเหมือนทรายเหมือนหิน ก็เลยตั้งชื่อให้เป็น หินฟ้าแลบ ถ้าใบเขาต้นโตเต็มที่ก็ใบก็เกือบเกือบจะเท่าฝ่ามือนะครับเนี่ย แต่ต้นเขาจะต้องโตเต็มที่ เกินหนึ่งปีขึ้นไปนะครับ อันนี้แค่ ต้นแค่สี่ห้าเดือนนะครับ เมื่อวานนี้ผมได้ทำ ท่อน้ำ เดินเดินน้ำ เพราะว่าช่วงที่ผมปลูกอ่ะ ปลูกหน้าฝน แต่ตอนนี้เข้าหน้าหนาวก็จะ แห้งแล้งแล้วก็เลยเดิน ท่อน้ำ ให้เขาสักหน่อย การขยายพันธุ์ก็ง่ายมากนะครับ เนี่ยนำกิ่งเขาแบบเนี้ย ประมาณ สามข้อ สามข้อใบเขา นำไปปักชำ ส่วนผมก็ปักชำในถุงดำนะครับ ประมาณสองอาทิตย์ก็ติดแล้ว แล้วก็ ปล่อยไว้สักประมาณ สี่สิบห้าวันถึงได้นำ ถุงดำนำมาปลูก รดน้ำทุกวันปกตินะครับเนี่ย เป็นพืชที่ ปลูกง่ายติดง่าย โตเร็ว หินฟ้าแลบนะครับ